Here you go.
ไม่เอาอลี่ถ่ายทำไมอะเอาเดียนเล่นสิ
ไม่เอาอันนี้เล่นเพราะกว่าจะอีก
แม่แมวแมว
อะไรอะไร นี่ของอันนี้
นี่
อันนี้อันนี้สีแล้วอันนี้สีอันนี้สี
นี่
อ่ะสีสีสี สี นี่สีอะไรไง
เก่งไหม
ขนาดเป็นเด็กเพิ่งเพิ่งลองเพิ่งลองเล่นแค่หนึ่งวินาทีเลยนะเล่นเลยแล้วเหรอ แค่หนึ่งนาทีอ่ะ
เวอร์จริงเหรอแล้วปกติคนอื่นเขาเล่นไม่ได้เหรอ
จริง คนอื่นเขาเนี่ยแบบคนคนมาใหม่ก็ก็แบบชั่วโมงนึงก็
อันนี้ อันนี้ อันนี้สีเป็นเรื่องเป็นราว
ปวดหัวเลย
มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ
อ่ะเอาเอาวางไปกินไป เอาไปแล้วเหรอ
ไปเอานมมากินดีกว่ารางวัลเออ
อ่ะนั่งมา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 นั่ง
มานั่งข้างหมีเร็ว
อันนี้อ่ะเด็กใหม่เขาได้นะ
เห็นอลี่สีใหญ่
แบบสีแล้วก็ไปโดนสายอื่นอ่ะแต่ว่าแต่ว่านี่ค่ะ แล้วก็โดนสายอื่นแต่แต่ว่าน้องอ่ะ
เออเอาแล้วต่อต่อแล้ว นี่เป็นนักดนตรีมืออาชีพเดี๋ยวไม่รู้
แล้วเล่นกันเดี๋ยวในท้องไหม
ลูกวาวอ่ะตึงตึง
ไม่
เอ้าตัวโน้ตอ่ะไม่เอาไปดูอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอาไหม นี่ ไม่ใช่
อืม
ว่าทำไมปิด
อ่ะไฟไฟไม่น่ะพลอย
จะเล่นเพลงนี้
ใช่หรือเปล่า
ห้ามา
อะไรพร้อมไหม
มามา
อ่ะเลยต่อเลย
พร้อมไหม
เพราะ เพราะมาก
นี่ลุกขึ้นลุกขึ้น
เพราะจนเพี้ยนเลย
หมูตอนลุกขึ้นแล้ว
เอายังกับฉันต่อ พลอยลี่เป็นอัจฉริยะด้านดนตรี ทำไมคราวนี้พลอยลี่เล่นไม่ได้แล้วไปทักอย่างโอ้ชอบเล่นเองโอ้โอ้โอ้สีใหญ่เลย
ไปนี่